วันนี้ไม่น่าเชื่อนะครับว่าผมจะเจอด้วยตนเอง ตะกร้าทั้งหมดเนี่ย 200 บาท แต่เขายัดไส้ให้ผมนะ เขายัดไส้ยังไง เดี๋ยวไปดูกัน นี่ ยัดไส้ยังไง ดูเอาแล้วกันว่ามันเจ็บใจไหม มันมีแต่ข้างบน ข้างล่างมีแต่เปลือก แบบนี้ไม่ไหวนะ
พอใส่ไหม พอเนาะ
ครับผม นี่ มีแต่แบบนี้ แล้วผมจะได้อะไร จิตใจทำด้วยอะไร ดู ได้แค่ตะกร้าเดียว และนี่สิ่งที่เขาเอามาให้ผม จบกัน